ฟัง แต่ตัวเข้าใจว่าเป็นเทพยดา วันรุ่งขึ้นชาวบ้าน เพื่อนบ้านก็ พากันมา เพื่อจะมาสักการะดาบส ได้เตรียม ของมาทั้งหมด อาหารหวานข้าวทุกอย่างเลย แต่ดาบสก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว จึงพากันวางข้าวของเครื่องใช้ไว้ แล้วก็เซ่นสรวงสถานที่ ที่ดาบสเคยนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นแทน ในใจของชายหนุ่มนั้น ยังคงมีความปิติ และก็ประทับใจ ในการที่ได้เจอและได้ถวายน้ำผึ้งแก่ดาบสผู้สำเร็จนั้น ชายหนุ่มนั้นเมื่อใกล้จะละโลก ได้เห็นภาพที่ตนเองได้ถวายน้ำผึ้ง รวมกับความผูกพันที่ตนเองมีต่อสายน้ำ และความเชื่อที่ตนเองมีต่อเทพเจ้าแห่งลำน้ำ เมื่อละโลกแล้ว จึงไปเกิดเป็นบุตรของพญานาคผู้เป็นพระราชาณเมืองบาดาล ใต้แม่น้ำโขง ซึ่งก็คือโอกินทรนาคราชนั่นเองไปเป็นโอรสของโอกินทร เรามาดูวิธีเกิด ได้เกิดเป็นพญานาคในกำเนิดโอปปาติกะ โดยเกิดบนตักของอัครมเหสีของพญานาคราช ราชาแห่งนาคนั้นดีใจ ที่ตนเองได้บุตรผู้มีบุญญาธิการ ราชาแห่งนาคได้จัดพิธีสมโภช และขนานนามแก่บุตรว่ามธุระนาคราช เพราะตอนเดิมน่ะมีผิวพรรณเหมือนน้ำผึ้ง คือเป็นสีน้ำตาลทอง ทองเข้มๆ เพราะถวายน้ำผึ้ง แต่เมื่อเจริญวัยขึ้นมาแล้ว ผิวพรรณก็เปล่งปลั่งเป็นสีทอง เหล่านาคทั้งหลายจึงขนานนามว่าสุวรรณมธุระนาคราช หรือเรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าพญานาคน้ำผึ้งทอง ชาวบ้าน ที่มีจิตเลื่อมใสในพระดาบส และตามมาสักการะแต่ไม่พบ ภายหลังก็ได้มาเกิดเป็นบริวารของสุวรรณมธุระนาคราช แต่เกิดเป็นนาคในกำเนิดต่างๆตามกำลังบุญของตน ซึ่งมี สี่กำเนิด ในช่วงอายุเกือบห้าร้อยปีตอนช่วงอยู่ในวัยรุ่น ได้ติดตามพ่อขึ้นไป และก็ได้เห็นเหตุการณ์ในวันเทโวโรหณะด้วย ตอนวัยรุ่น เมื่อเวลาผ่านไป ราชบุตรพญานาคก็โตเต็มที่ ก็ถึงเวลาที่จะมีดวงแก้วประจำตัวบังเกิดขึ้น ดวงแก้วประจำตัวบังเกิดขึ้น ต้องต้องถึงเวลานะ เห็นไหมเนี่ย อัตถกโถจารย์ดีอย่างนี้ พญานาคผู้เป็นพระราชาจึงให้บุตรชายน่ะไปจำศีล ณโพรงที่สะดือแม่น้ำโขง ต้องไปจำศีลก่อน เราอยากได้แล้วเราจงรักษาศีลเอาไว้ เหมือนพระเจ้าจักรพรรดิไง เมื่อถึงคืนเดือนเพ็ญ ด้วยบุญที่ถวายน้ำผึ้งกับพระดาบส ทำให้ดวงแก้วประจำตัวบังเกิดขึ้น แล้วก็สว่างไสว ในรักษาศีลไปจนกระทั่งเดือนเพ็ญบุญที่เคยทำ ก็บันดาลให้ดวงแก้วประจำตัวเกิดขึ้นสว่างไสว เอาละจะสนุกกันใหญ่ และบันดาลให้เกิดวิมานทองและสมบัติมากมายณบริเวณสะดือแม่น้ำโขงนั่นเอง ราชาแห่งนาคจึงรู้ว่า บุตรชายของตนมีบุญญาธิการมาก จึงได้ยกตำแหน่งราชาให้ปกครองแทนตนสืบไป ส่วนประวัติอัครมเหสีของสุวรรณมัทุระนาคราชนั้น อดีตชาติก็เคยเกิดเป็นพระราชธิดาของพระเจ้า ชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ผู้ปกครองอาณาจักรล้านช้าง อันนี้ก็เป็นนิทานนะ เจ้าเชษฐ์มีธิดาทั้งหมดสามคน ก่อนจะเป็นอัครมเหสีของราชาแห่งนาคนั้นเป็นธิดาองค์กลาง ได้สร้างพระสุขเอาไว้ และมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่ไม่ค่อยได้เจริญสมาธิภาวนา และยังมีความเลื่อมใสศรัทธาในเรื่องของพญานาค ตามความเชื่อดั้งเดิมของบรรพบุรุษ เมื่อละโลกแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นนางนาคในภพบาดาล ในกำเนิดโอปปาติกะ โดยเกิดบนแท่นบรรทม ของสุวรรณมัทุระนาคราช เมื่อสุวรรณมัทุระนาคราชได้พบ ก็ทราบได้ทันทีว่า เธอคือนางแก้วของตน ถึงแม้ว่านางจะมาทีหลังมเหสีองค์อื่น แต่เธอก็มีบุญญาธิการมากที่สุด เพราะเธอเกิดขึ้นบนแท่นบรรทมเลย จึงสถาปนาไว้ในตำแหน่งของอัครมเหสีสืบไป กล่าวถึงความเป็นอยู่และการปกครองของนาคราช ของอาณาจักรต่างๆได้พบบาดาลใต้แม่น้ำโขง ครอบคลุมมาถึงใต้แผ่นดิน ที่เป็นปริมณฑลทั้งฝั่งไทยและลาวยาวตลอดลำน้ำโขง เราไปดูภพข้างล่างกันเลย ตรงบริวารสะดือแม่น้ำโขง อำเภอโพนวิสัย ถือว่าเป็นศูนย์กลางการปกครองของภพบาดาลลุ่มแม่น้ำโขงทั้งใต้น้ำและใต้ดิน การปกครอง ปกครองด้วยระบอบ ปุญญาธิปไตย คือผู้มีบุญมากปกครองผู้มีบุญน้อย ลำดับชั้นการปกครองก็ได้แก่ โอปปาติกะปกครองสังเสทชะ สังเสทชะปกครองชลาภุชะ ชลาภุชะคือ เกิดใน ในครรภ์และชลาภุชะปกครองอัณฑชะ อัณฑชะคือเกิดในไข่ เป็นไปตามลำดับ พวกอัณฑชะส่วนใหญ่เป็นงูชั้นล่างเช่นงูเหลือมงูเห่างูจงอางเป็นต้น ส่วนชลาภุชะดีขึ้นมาหน่อย เป็นงูที่มีขนาดใหญ่อยู่ใต้น้ำลึก คนมักจะเรียกว่างูเทพเจ้า สังเสทชะก็ดีขึ้นมาอีกคือกึ่งเดรัจฉานและกึ่งทิพย์ เมื่ออยู่ในเมืองบาดาลสามารถแปลงเป็นมนุษย์ได้ โดยจะเป็นบริวารรับใช้ อยู่ในวิมาน ที่ภพบาดาลของพวกโอปปาติกะ ส่วนโอปปาติกะนั้นเป็นพญานาคชั้นปกครอง นี่ผู้ปกครอง ปกครองระบอบ
บุญญาธิปไตย
แปลว่า
ปกครองไปตามกำลังบุญ
ตามกำลังบุญผู้มีบุญมากปกครอง
ผู้มีบุญน้อย
การแปลงร่างเป็นมนุษย์ของพวกพญานาค ถ้าเป็นพวกเกิดแบบโอปปาติกะ สามารถแปลงได้ทั้งบนบกและในน้ำ ส่วนสังเสทชะถ้าเกิดในเมืองบาดาลก็แปลงได้เฉพาะในเมือง
บาดา
บาดาล ถ้าหากออกพ้นเมืองบาดาลก็จะกลายร่างเป็นนาคเหมือนเดิม ส่วนชลาภุชะ เกิดในครรภ์ครรภ์มารดาและอัณฑชะ เกิดในไข่ แปลงร่างไม่ได้ จะอยู่ในสภาวะของงูตลอด พวกอัณฑชะ จะกินพวกกบเขียดปลาตัวเล็กๆเป็นอาหาร อาหารของเขาจะมีเป็นลำดับชั้นกัน ชลาภุชะแปลว่า
เกิดในครรภ์
เกิดในครรภ์จะกินพวกปลาใหญ่ๆ สังเสทชะและโอปปาติกะ จะกินอาหารทิพย์ที่เกิดในวิมานใต้ภพบาดาล วิมานในภพบาดาลทำด้วยทองคำ วิมานทอง พื้นรอบนอกวิมาน มักปูด้วยทรายเงินทรายทองทรายแก้ว ตามกำลังบุญของเจ้าของวิมาน ในวิมานก็จะมีคลังเก็บสมบัติ ทั้งที่เป็นหีบแก้ว แหวนเงินทองและรัตนชาติ บางส่วนก็เป็นสมบัติโบราณ ของคน ที่ตนเองมีหน้าที่เก็บรักษา ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วก็มนุษย์ไม่ได้ใช้แล้วเดินทางไกลไปแล้วไปปรโลก แล้วก็ พุทธรูปโบราณที่จมลงไปในดิน หรือสิ่งก่อสร้างวัดวาอารามที่ ปรักหักพังเทวลงเทวรูปอะไรต่างๆที่เป็นสมบัติโบราณ นาค ก็จะ เก็บรักษา นี่ก็เป็นเรื่องราวของนาคตอนที่หกของอัตถกโถจารจ้า